ก่อนจะไปติดตามพยากรณ์อากาศนะคะ เรามาติดตามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ได้ตรวจติดตามการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ส่งเสริมให้ประชาชนนะคะ น้อมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนายนวรัตน์วงศ์ปิ่นเพชรปลัดจังหวัดมหาสารคาม นายเชษฐาเนนสุวรรณนายอำเภอเมืองมหาสารคาม ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ ร่วมลงพื้นที่ตรวจติดตามการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ที่ตลาดชุมชนบ้านม่วงหมู่ที่สิบ ตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองมหาสารคาม เพื่อรับฟังปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ค่ะ
โดยปัญหาเร่งด่วนและความต้องการของชาวชุมชนบ้านม่วงเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือต้องการงบประมาณค่ะ เพื่อการจัดสรรตลาดชุมชนบ้านม่วงให้มีมาตรฐานและเป็นตลาดต้นแบบนะคะ ทางด้านการก่อสร้างและการปรับปรุงสถานที่ ดูแลรักษาความสะอาด พัฒนาผู้ค้า และประชาสัมพันธ์ตลาดเพื่อให้ดึงดูดผู้ซื้อเข้ามายังตลาดมากขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องที่สองค่ะก็คือต้องการเมล็ดพันธุ์ผักที่ปลูกง่าย ใช้พื้นที่ไม่มากนะคะ เพื่อปลูกเก็บกินได้ในครัวเรือน ลดค่าใช้จ่ายและสามารถนำไปจำหน่ายในตลาดชุมชน เพื่อต่อยอดการพัฒนาตลาดค่ะ และเรื่องที่สามค่ะก็คือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ไม่มีค่าตอบแทน
อืม
ต้องจัดซื้อชุดปฏิบัติหน้าที่เองนะคะทำให้ไม่มีคนอยากมาอาสาปฏิบัติหน้าที่ คือเนื่องจากไม่ได้รับค่าตอบแทนแล้วยังต้องเสียเงินซื้อชุดเองอีกเหรออะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้ไม่มีคนมาทำหน้าที่นี้นะคะ
อืม
ก็เลยขอสิทธิประโยชน์ของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ค่ะ
นั่นก็คือค่าตอบแทนชรบด้วยนั่นเองค่ะ ก็เป็นสามเรื่องหลักๆนะคะ ที่ก็ได้มีการมาพูดคุยถึงความต้องการและก็ปัญหาเร่งด่วนกับท่านผู้ว่ามหาสารคามค่ะ
อืม ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกคณะรัฐมนตรีเขาอนุมัติแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ค่าตอบแทนให้กับชรบว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือทำงานหนักโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
อืม ใช่ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่แพ้กับพี่ๆกำลังพลทหารเลยอ่ะ
อืม
พี่ๆชลบอ่ะ ต้องดูแลเกือบตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ก็ถ้าจำไม่ผิดนะ ครม.อนุมัติที่จะจ่ายค่าตอบแทนพี่ๆชรบที่ไทยกัมพูชาไปแล้ว
อืม
คือพื้นที่อื่นเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน
ค่ะ
แต่คิดว่าเร็วๆนี้แหละ
อืม
ก็จะมีการอนุมัติงบประมาณค่ะ
อ่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ